เริ่มครับ วัดที่ติดอยู่กับสนามหลวงคือวัดอะไรครับ
ข้ามครับ
ข้ามนะ
มันพักแก้ว
ปัจจุบันครับ ในวัดพระแก้วมีพระจำพรรษากี่รูป
ข้ามครับ
ข้ามนะ ไม่มีนะ ในวัดพระแก้วครับ มีพระอะไรประดิษฐานอยู่ฮะ
ข้ามครับ
ข้ามนะ
พระแก้วมรกต
วัดพระแก้วสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลเท่าไหร่ครับ
เอาให้ครูก็ได้
ข้ามครับ
ข้ามนะ
อันนี้สมควรจะข้าม
ระหว่างคำถามปลายเปิดกับคำถามปลายปิดคำถามแบบไหนตอบได้มากกว่ากันฮะ
ข้ามครับ
อุ้ยข้ามได้ ระหว่างนาย A ปิดปากถามคำถามปลายเปิดกับนาย B เปิดปากถามคำถามปลายปิดคำถามใครที่เราไม่ต้องตอบ A หรือ B ฮะ
บี
B ยังไม่ใช่นะ A นะ
เขาปิดปาก
นาย A เปิดปากถามคำถามปลายเปิด แต่นาย B เปิดปากตอบคำถามปลายปิด จากประโยคนี้ผู้ตอบต้องตอบแบบสั้นหรือแบบยาวฮะ
แบบยาวครับ
แบบยาวแบบสั้นครับ ระหว่างคำถามปรมัยกับอัตนัยครับคำถามไหนมีตัวเลือก ปรนัยกับอัตนัยฮะอันไหนมีตัวเลือก
อัตนาครับ
อัตนัยเราไม่ใช่เอาปรนัย หมดเวลาเลยหมดเวลาเลยคุณนุชนา